สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารพันดีค่ะรายการเพื่อการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมในสังคมนะคะแหมสังคมช่วงนี้ก็มีเรื่องเด็กๆให้เราเป็นห่วงกันนะคะจะเรียกว่า เป็นทุกข์เป็นร้อนแทนพ่อแม่คนอื่นก็ย่อมได้เหมือนกันนะคะเด็กเดี๋ยวนี้เอะอะก็ยกพวกตีกันไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นอีกเหมือนกันใกล้หน้าร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะก็เลยหงุดหงิดกันมากเป็นธรรมดาแต่วันนี้เรามีเรื่องดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะคะเป็นเรื่องของบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งที่มีชื่อว่า Bathroom Design ค่ะเขาได้รับรางวัลบริษัทที่มีธรรมาภิบาล ดีเด่นด้วยเขาบอกอย่างนั้นแต่เรื่องนี้เนี่ยดิฉันเองก็ไม่ทราบกันว่าท่านพลอากาศเอกวิรวิทย์คงศักดิ์ค่ะท่านประธานอนุกรรมการศูนย์คุณธรรมท่านไปรู้จักบริษัทนี้ได้ยังไงเดี๋ยวต้องถามท่านละค่ะท่านอยู่ตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับคุณเกิดมาครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ รู้จักได้ยังไงครับบริษัทนี้
คือเรื่องคุณงามความดีเนี่ยนะฮะมีหลายมิติหลายมุมมากมายทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยศูนย์คุณธรรมของเราซึ่งจะต้องจัดงานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ ในปีนี้นะครับซึ่งเป็นครั้งที่ 4 เราก็เลยพิจารณาว่าในช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่มีปัญหากับบ้านเราจริงๆก็คือเรื่องเศรษฐกิจ การที่เราต่อสู้กันทางเศรษฐกิจมากจนกระทั่งเป็นการแข่งขันแล้วก็มีความรุนแรงขึ้นจนกระทั่ง สิ่งต่างๆสูญเสียไปจากสังคมนะครับเราก็เลยมองว่าสิ่งที่สมัชชาคุณธรรมปีนี้เราน่าจะพูดกันเรื่องของธุรกิจคุณธรรม นะครับ กระบวนการในการที่เราจะไปมองหาธุรกิจคุณธรรมนั้นเนี่ยเราคงไม่เอาธุรกิจขนาดใหญ่ เพราะว่าตลาดหลักทรัพย์หรือมีหลายองค์กรที่ดูแลในเรื่องนี้เราก็เลยมามุ่งที่ SME คือธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ ในเรื่องนี้เราก็เลยทราบว่าทางมูลนิธิดร.ป่วย อึ้งภากรแล้วก็สมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเนี่ยได้มีการ ประกวด หรือมีการสรรหาเรียกว่าเป็นสรรหาดีกว่านะครับ บริษัทขนาดเล็กที่มีธรรมาภิบาลที่ดี ซึ่งก็ทำมา2ปีนะครับปี 50 51 เนี่ยนะครับ เราก็เลยคิดว่าเราจะน่าจะพยายามเอาบริษัทเหล่านี้มาเป็นตัวอย่าง ในสมัชชาคุณธรรมที่จะมีการเผยแพร่ว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยเขาคิดยังไงที่มาทำธุรกิจคุณธรรม
ค่ะ
แล้วการทำธุรกิจคุณธรรมที่ให้ประโยชน์กับสังคมเนี่ย มีข้อเสียอย่างที่คนเขาเป็นห่วงไหม
อืม
เพราะหลายคนพูดว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสังคมแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายจะสูง แล้วก็จะมีปัญหา
อืม ค่ะ
นะครับ
และดีจริงหรือเปล่านะคะ
ในสิ่งนี้คือสิ่งที่เราอยากจะเอากระบวนการของบริษัทที่เป็นตัวอย่างได้เนี่ย
ค่ะ
ที่มีคนรับรองแล้วนะฮะโดยสถาบันดร.ป่วยนั่นเนี่ยได้เป็นคนรับรอง เอามาเผยแพร่แล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ก็เลยเป็นที่มาของที่เราเอา บริษัท Bathroom Design เข้ามาเป็นหนึ่งใน 7 บริษัทครับ
ค่ะ และเดี๋ยวเราคงต้องถามคุณวัชระมงคลนะคะ เบญจธนฉัตรค่ะ ประธานกรรมการบริษัท Bathroom Design จำกัดนะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยไม่อยากเชื่อนะคะ ว่าเป็นเจ้าของจริงไม่รู้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปคุยกับเขาเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านวิรวิทย์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นเจ้าของจริงเหรอคะ
ครับผม ก็ทำมาปีนี้ย่างปีที่ 14 แล้ว
ที่ถามนี่ไม่ได้ว่าหมิ่นประมาทหรือว่า อะไรนะคะว่าเพราะเป็นเด็กนะคะแต่คือปกติขนาดนี้เนี่ยยังอยู่ในวัยที่เที่ยวเล่นกันอยู่เลยนะคะหรือขับรถซิ่งกันอยู่เลย เท่าที่เคยเห็นนะคะแต่วันนี้เนี่ยเหมือนกับมุ่งมั่นจนกระทั่งได้เป็นบริษัทธรรมาภิบาลดีเด่นค่ะท่านคะดิฉันไม่ค่อยเชื่อ
คงไม่ขนาดนั้นครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมองดูคนที่มีความสุขในการทำงานเนี่ยนะฮะเขาจะมองดูไม่แก่
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
จะเป็นคนที่มีความสุขและอิ่มเอิบ จะมีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัย
อ๋อเหรอคะ
ครับ
เอางี้เล่าเลยดีกว่าแหมไม่งั้นเดี๋ยวจะไปเรื่องของสุขภาพมันจะแหมกระทบตัวนะคะ
ครับ
มายังไงไปยังไงถึงที่มาของเรื่องราวเหล่านี้คะ
ครับ ในส่วนของบริษัทใช่ไหมครับ ก็ Bathroom Design ปีนี้ 14 นะครับ ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับ
14นี่คืออ
ปีที่ 14 ตั้งแต่ปี 38ปี 38 ใช่ครับ
ยู่มา 14 ปีแล้วเปิดมา14 ปี
ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็ทำเป็นเซลล์ขายเหล็กเส้นของปูนซีเมนต์ไทยนะครับ ก็อยากจะทำการตลาดจบการตลาดทั้งตรีทั้งโทนะครับ ก็เลยคิดว่าเหล็กเส้นไม่สามารถทำอะไรได้มาก ก็เลยคิดว่าอยากจะทำอะไรที่มันได้ใช้ความรู้นะฮะที่เรียนมา แล้วเราก็ชอบงานออกแบบ
แต่เหล็กเส้นปั่นราคาได้นะ
<laughs> แต่ว่ามันไม่สามารถสร้าง differentiate หรือว่าทำอะไรได้มากนะครับ ช่วงนั้น
มีความไม่หาความแตกต่างไปกว่านี้ไม่ได้ละคือก็ขายของซื้อมาขายไป
ใช่ ครับ และสินค้าในห้องน้ำก็มี value added คือมีมูลค่าเพิ่มได้สูงสุดในบ้านนะครับ ก็เลยจับธุรกิจนี้นะครับ ปัจจุบันเราก็มีโรงงานผลิตสุขภัณฑ์อ่างอาบน้ำวน ตู้อาบน้ำก๊อกน้ำต่างๆนะครับ
เกี่ยวทำไมถึงไปเลือกเกี่ยวกับห้องน้ำล่ะคะมีตั้งเยอะแยะที่มันเรียกว่ามีมูลค่าเพิ่มนะคะท่านคะ
เราเป็น SME เราไม่สามารถที่ไปทำเฟอร์นิเจอร์โรงงานใหญ่ๆอย่างนั้นได้ ตอนแรกเราทำ trading เริ่มต้นด้วยทุนจดทะเบียนแค่ 250,000 นะครับทำกับน้องสาวนะครับ
ไม่เยอะนะคะ
ก็เริ่ม trading พอ trading เสร็จแล้วนำเข้าสินค้ามาวิกฤตเศรษฐกิจ มันก็เลยทำให้เราต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ก็หันกลับมาเน้นในเรื่องของ R&D มีทีมออกแบบนะครับ ทีม Engineer
Research คือวิจัยแล้วก็พัฒนา
ใช่
Research and Development
พัฒนา ครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆขยายตลาดส่งออกนะครับ แต่เราต้องมีโรงงานก่อน ปี 45 6-7 ปีที่แล้วก็มีโรงงานแรกนะครับ แล้วก็ขยายส่งออก ปัจจุบันเราส่งออกไปกว่า 30 ประเทศ
ส่งไปที่ไหนบ้างคะ
ก็จะมีทางในเอเชียก็จะมียุโรปโทษทีในเอเชียก็จะมีญี่ปุ่น
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ในอาเซียนก็มีสิงคโปร์ มาเลเซียนะครับ ฮ่องกงนะครับเรามี
มีลูกค้าหลักๆเราเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็อินเดีย UAE ยุโรปก็มีหลายประเทศนะครับ แล้วก็ที่โชคดีอย่างนั้นกว่านั้นก็คือว่าที่เรา step ส่งออกไปได้ก็คือรางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยมระดับโลก เราเป็นรายแรกในเอเชียในรอบ10กว่าในรอบ 40 กว่าปี นะครับที่ได้รางวัลระดับโลก ที่เยอรมันประมาณ 2-3 รางวัล
โหเยอรมันนี่ให้รางวัลคนยากนะคะ
ไม่ยากครับ
ค่ะ
คุณปัทมาไม่บอกท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวครับว่าเป็นอุตสาหกรรมชื่ออะไรเราไม่ได้โฆษณาของบริษัท Bathroom Design เนี่ย
ท่านถามให้หน่อยเถอะดิฉันไม่ค่อยกล้าถามหรอกอยู่มาตั้ง
ยี่ห้ออะไรนะฮะคุณ
อ๋อ Bathroom Design Bathroom Design i-Spa นะครับก็เหมือนโลโก้ของ
14 ปีแล้วนะคะ อืม
โลโก้ครับ
เป็นยูนิฟอร์ม
อืม ค่ะ
ครับ ก็จริงๆแล้วก่อนตั้ง business เนี่ยผมได้มีโอกาสได้ไปบวชเรียนกับหลวงพ่อปัญญา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะข้ามคุณผู้ชมบอกว่าอยู่มา14ปี
ครับ ครับ
เปิดมาแล้วตั้งแต่ปี38 แล้วบอกว่าก่อนเปิดบริษัทเนี่ย
ครับ
ไปบวชก่อนแล้วถึงจะเปิดบริษัทในปี38 ถูกไหมคะ
ครับ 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 ครับ
งั้นเดินเรื่องต่อได้เลยค่ะ
ครับก็บวชปี38ผมบวชแค่15วัน
ค่ะ
นะฮะแต่ก่อนหน้านั้นก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือของหลวงพ่อปัญญาแล้วก็ได้ไปมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์พุทธทาสสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
อืม อืมโชคดีนะคะ
ครับ ก็ได้ไปศึกษาเรื่องธรรมะแล้วก็โดยเฉพาะแนวทางการบริหารธุรกิจแบบพุทธ เราเคยฟัง ท่านพูดในซีดีเราเคยอ่านหนังสือท่านได้มีโอกาสไปปรึกษาท่านท่านก็หัวเราะหึๆนะฮะการบริหารธุรกิจแบบพุทธท่านบอกถ้าทำได้เนี่ย
อืม
จะเป็นเศรษฐี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิฉันสงสัยค่ะท่าน
ครับ
บริหารธุรกิจแบบพุทธนี่เป็นยังไงคะ
เป็นคำที่แปลกนะแต่จริงๆแล้วหลักศาสนาพุทธนั้นเนี่ยก็คือความพอดีความพอเพียง
ค่ะ
อันนี้ครับคือหลักที่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านนำมาเนี่ยคือหลักเศรษฐศาสตร์แนวพุทธครับ
ค่ะ ค่ะ พอพูดถึงเรื่องแนวพุทธนี่เราทำธุรกิจกับครอบครัวถูกไหมคะ
ครับ
แล้วเขาเชื่อเราเหรอ
กับน้องสาวนะครับเชื่อครับนะครับก็ทำแค่2คนนะฮะแล้วก็ พอเราบอกว่าเฮ้ยถ้าทำธุรกิจแนวนี้เนี่ย มันจะทำให้ตัวเองมีความสุขและผู้อื่นมีความสุขด้วยนะ
หลักคิดแบบพุทธเนี่ย มี1 2 3ไหมถึงจะเรียกว่าอย่างเงี้ยคือแบบพุทธนะคะ
ครับก็คือแบบพุทธเนี่ยจะไม่ได้คิดเพื่อตัวเองอย่างเดียว นะครับหลักใหญ่ๆอย่างบริหารธุรกิจแบบพุทธจะมี3ข้อที่ง่ายๆเลยใครๆก็ทำได้และใครทำได้ก็จะเป็นเศรษฐีเศรษฐีไม่ได้แปลว่าผู้มีเงินเยอะแต่แปลว่าผู้ประเสริฐนะฮะชาวไร่ชาวนาต่างๆก็ทำได้
อืม อืม
นะข้อแรกท่านบอกว่าเรื่องผลิตให้มาก
อืม
ข้อที่2ใช้แต่พอดี ข้อที่3เหลือช่วยผู้อื่น นะฮะพอใช้แต่พอดีมีเหลือถ้าไม่ได้ใช้พอดีก็ไม่มีเหลือนะฮะและเหลือก็ช่วยผู้อื่น
อืม อืม และผลิตให้มากเนี่ย
ท่านแนะให้ใช้หลักอิทธิบาท4นะฮะเราก็ไปศึกษามันจะมีหลักเรื่องฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาที่เรียนตั้งแต่เด็ก
เอาแยกออกมาแต่ละข้อหน่อยเดี๋ยวนี้หลายคนลืมแล้วอิทธิบาทสี่อะไรยังไม่รู้เลย
ลืมหมดแล้ว
นะคะ
ครับฉันทะนี่ก็คือท่านบอกว่าถ้าเราทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อเงินเนี่ยมันจะเกิดความภาคเพียรพยายามนะฮะไม่ใช่ว่าต้องทำแค่5 โมงเย็น
เรียกว่าเป็นความพอใจที่อยากจะทำอ่ะ
ใช่ความสุขกับการได้ทำในสิ่งที่รัก นะครับคนที่รักถ่ายรูปมองอะไรเนี่ยเป็นแสงเงาเป็นช็อตหมดนะครับใครที่รักฟุตบอลเนี่ย
อืมใช่ไหม ค่ะ
มีเวลาว่างจะออกไปเตะฟุตบอลแล้วคนกลุ่มนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ วิริยะจะตามมาจิตตะเอาใจเข้าไปใส่
วิริยะนี่คือความเพียรเลย
ความภาคเพียร
พอชอบปั๊บเนี่ยโอ้โหมันอยากทำนะคะ
ขยัน
ครับ
นะครับไม่ได้ทำเพื่อเงินแหละทำเพราะสิ่งที่เรารัก
เพราะพอใจอะนะคะ
ใช่แล้วก็ใจก็จะไปจดจ่อบางทีเนี่ยกลางคืนยังฝันออกมาเป็นสิ่งที่เรารักเลย
ตั้งใจแล้ว
มันออกมาเป็นงานได้หมดนะฮะ
นี่คือข้อ3ของอิทธิบาท4แล้วนะคะ
ครับสุดท้ายก็คือตัววิมังสาแปลว่าการหมั่นทบทวนในสิ่งที่ตัวเองทำ นะครับ
อืม
เราเรียนทางด้านบริหารธุรกิจมาก็เอาเรื่องของ KPI Balance Scorecard ต่างๆในการหลักของการบริหารสมัยใหม่เอาเข้ามาจับ
อืม
มันเลยทำให้เข้าใจว่าถ้าเกิดใช้หลักตรงนี้จะทำให้องค์กรเกิด efficiency คือเกิดประสิทธิภาพที่สูงสุด นะประสิทธิภาพอย่างเดียวเก่งอย่างเดียวก็ไม่ได้
อืม
ท่านแนะให้ใช้หลัก ใช้แต่พอดี คือหลักสันโดษ สันโดษก็คือ
อืม
พอใจในสิ่งที่ตัวเองมียินดีในสิ่งที่ตัวเองได้ใครเข้าใจตรงนี้จะเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก
อืม
แต่ในทางปัจจุบันกลับกันนะฮะ คนเราส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีไม่ยินดีในสิ่งที่ตัวเองได้วิ่งหาความสุขตลอดและความสุขที่เราวิ่งหามันยิ่งวิ่งหนีเราตลอด
อืม อืม
นะครับ
ดิฉันจะถามแล้วนะคะท่านมีคำถามก่อนจะถึงคำถามดิฉันคิดว่าท่านมีคำถามที่
อยากจะเสริมนิดนึงครับที่คุณวัชรมงคลพูดเนี่ยคือกรณีของความรักเนี่ยก็คือสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้พระราชทานไว้
อยากจะถามแน่ๆค่ะ
ว่าจงรักในสิ่งที่ตัวทำ
ค่ะ
เอาใจไปใส่ไว้ในงานเอางานไปวางไว้หน้าใจ แล้วก็ใช้ใจนั้นเนี่ยผลักดันซึ่งอันนี้ตรงกับเรื่องของที่คุณวัชรมงคลพูดเลยว่าเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตชาวพุทธที่มีความมุ่งมั่นมีความมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าเราคงต้องหมั่นทบทวนตัวเราเองว่าตัวเราอยู่ที่ไหนแล้วเราควรจะไปยังไง
อืม
ไปแค่ไหนไปอย่างไร
เรียกว่ารู้จักตัวเองก่อนนะ
รู้จักตัวเองครับซึ่งเป็นสิ่งที่ยากสุดในชีวิตมนุษย์ครับ
ค่ะ
ผมมองว่าถ้าคนเราเนี่ยพอใจง่ายๆ นะฮะ เราหามาด้วยความรักมันจะเหลือ นะฮะแต่ถ้าไม่พอใจเปรียบเสมือนน้ำแก้วน้ำที่รูรั่วนะฮะถ้าใจเราไม่พอเนี่ยเราบอกว่าจะหามากที่สุดพอเติมน้ำเต็มแล้วเราถึงจะเหลือให้ผู้อื่น นะฮะ
อืม
ถ้าแก้วรั่วเนี่ยเอาน้ำทั้งมหาสมุทรมาเติมก็ไม่เต็มพอไม่เต็มเนี่ยเราก็มองว่ามีร้อยล้านก็ไม่พอพันล้านหมื่นล้านแสนล้านสุดท้ายจะไม่เหลือถึงผู้อื่นแต่ถ้าเกิดเราพอใจง่ายๆนะครับ
อืม ค่ะ
เรามีความสุขง่ายๆสุดท้ายเราทำมาก ด้วยความรักด้วยความหมั่นเพียรด้วยหลักอิทธิบาทสี่มันเหลือละพอเหลือเนี่ยศาสนาพุทธท่านแนะให้ว่าช่วยต้องช่วยอย่างยั่งยืนคือเหลือช่วยผู้อื่นข้อที่3
ต้องให้เขายืนด้วยตัวเองได้ไม่ใช่เอาอะไรไปแจกนะคะแล้วก็บางทีใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็ไม่
ใช่ ใช่
แทนที่จะดีก็กลับไม่ดีทั้งสองฝ่าย
นะฮะท่านได้ให้ใช้หลักสังคหวัตถุสี่หลายคนอาจจะลืมละแต่เคยได้ยินสมัยเด็กก็มีทานปิยวาจาอัตถจริยาและก็สมานัตตา
อืม ทานนี่คือการให้
ทานนี่คือการให้แจกผ้าห่มแจกเสื้อหนาวใน
แบ่งปันไม่ต้องไปถึงของใหญ่ดิฉันว่าบางทีเรามีอะไรนิดหน่อยเราแบ่งปันกันขับรถเราก็แบ่งปันทางกันให้ทางคนอื่น
เทศกาล ครับ
ขึ้นรถเมล์ก็แบ่งปันดูว่าใครที่เขาเดือดร้อนก็แบ่งปันนี่คือการให้คือทาน
การให้
ต่อมาค่ะ
อันที่สองปิยวาจาคือให้กำลังใจ บางคนเนี่ยไม่ต้องการอะไรหรอกแค่ให้กำลังใจแค่นี้แค่รับฟังเขาพูดนะครับอย่างเพื่อนเรามีปัญหาสมมตินะครับแค่รับฟังถามสารทุกข์สุขดิบเขารู้สึกดีขึ้นทันทีเลย
อืม เอ๊ะปิยวาจานี่ไม่จำเป็นจะต้องพูดไม่ได้หมายถึงการพูดเพราะใช่ไหมคะ
มันได้ทั้งสองลักษณะครับคือการ
ไม่ใช่
ค่ะ
พูดหวานขานเพราะไม่ใช้วาจาส่อเสียดนี่ก็เป็นปิยวาจาเหมือนกันแต่ในอีกมิติหนึ่งเราก็สามารถที่จะให้เขาในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาได้นะครับสิ่งที่เป็นความสุขของเขา
ค่ะ อืม ค่ะตรงนี้ดิฉันมีคำถามจากกับทั้งสองท่านเลยบางคนก็บอกว่าไม่จริงหรอกบางคนเนี่ยพูดหวานแต่โบราณเขาก็มีคำสุภาษิตบอกว่าพวกปากหวานก้นเปรี้ยว พูดหวานแต่ไม่ได้จริงใจ ฉันเนี่ยเป็นคนพูดไม่เพราะหรอกแต่ฉันจริงใจอย่างนี้เนี่ยจะเข้าข่ายยังไงไหมคะถามที่ท่านก่อนละกัน
ผมคิดว่าสิ่งที่เราเนี่ยมันอยู่ที่การกระทำของคนนะฮะคือถ้าพูดแล้วเป็นคนปากหวานแต่การกระทำเนี่ยมันไม่ตรงกัน
ค่ะ
มันก็จริงๆแล้วกลไกของคนเราเนี่ยมีอยู่3ส่วน คือคิดพูดทำ นะครับถ้าเราคิดดีเราก็จะพูดดีแล้วก็ทำดีแต่คนที่คิดไม่ดีแต่พูดดีการกระทำมันจะฟ้องเลยว่าคุณคิดไม่ดี อย่างบางคนเนี่ยครับที่พูดชอบพูดจาหวานแล้วก็เอาใจคนอื่น ก็เป็นลักษณะการพูดปดหรือพูดโกหกนะครับคุณจะโกหกไปเนี่ยไม่สามารถจะโกหกไปได้ตลอดเวลาและโกหกไปได้ทุกคนวันหนึ่งเขาจับลืมไปว่าโกหกว่าไงอันนี้ครับคือสิ่งที่เกิดปัญหา
อืม บางทีลืมนะคะ โอ้โห อันนี้เยอะนะคะ
เคยชิน
เรามาก
เยอะนะคะ
ครับ
ครับ
คือโกหกครั้งที่แล้วโกหกอะไรงง
เคยชิน
แล้วส่วนมากคนจะลืมนะฮะว่าครั้งที่แล้วโกหกว่าไงเพราะความโกหกนี้มันเป็นสิ่งที่มาจากสิ่งที่สมมุตินะครับเพราะฉะนั้นสิ่งอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ผมคิดว่ามนุษย์ที่มีความดีควรจะมีทั้ง3มิติ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือทั้งคิดแล้วก็พูดแล้วก็ทำและสำคัญที่สุดนะครับ3มิตินี้ต้องตรงกันนะ คนที่คิดพูดทำไม่ตรงกันเนี่ยอีกสักพักหนึ่งจะมีปัญหาในเรื่องความ ไม่สมบูรณ์ของสติ ผมไม่ได้บอกว่าจะเป็นอะไรนะครับแต่คนพวกนี้จะเป็นคนที่สับสนแม้กระทั่งฐานะและความเป็นอยู่ของตัวเอง
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้สอนเราไว้เนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องพยายามทำตัวให้คิดดีพูดดีทำดี